ผมกำลังอยู่ในแมปที่ทุกคนนั้นจะต้องวิ่งหนีตายจากระเบิดนั่นเอง โดยในแมปนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองทีมคือ ทีมที่มีระเบิดกับทีมที่วิ่งหนี โดยวิธีการเล่นนั้นง่ายมาก โดยถ้าเราเป็นคนวิ่งหนีเราก็แค่วิ่งหนีจากคนที่มีระเบิดบนหัวนั่นเอง หากคุณได้ระเบิดคุณจะมีเวลา สิบ วินาทีเพื่อเอาไปฝากคนอื่น ถ้าหาก สิบ วินั้นคุณฝากคนอื่นไม่ได้ คุณก็จะระเบิดแล้วก็แพ้ออกจากเกมไปนั่นเอง และถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมเข้าไปรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เข้าเราเข้าไปรับชมกันในแมปได้เลย Let's go คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็กำลังจะได้เข้าไปในแมปเพื่อเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่กันในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ใครจะได้เป็นคนถือระเบิด เราต้องวิ่งหนีคนถือระเบิดนะครับคุณผู้ชม นั่นนะ เราต้องวิ่งหนีคนตัวแดงๆฮะ กระโดดไม่ได้นะฮะในแมปนี้ โอ้ ไปแล้วไปแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว อย่าตามฉันมา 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 ตายไปสองคนครับผม วิ่งตามกันมา วิ่งหนีวิ่งหนีฮะ โอ้ดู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 น่าจะวิ่งมาหาเราอย่าจะวิ่งมาหาเราแล้ว เราวิ่งหนีฮะ เหมือนมีคนที่จะน้อยใจแล้วฆ่าตัวตายฮะ โอ้พื้น อ๋อ พื้นที่แคบลงเรื่อยๆครับ พื้นที่แคบลงเรื่อยๆ พื้นที่ <laughs> พื้นที่แคบลงเรื่อยๆครับ พูดอะไรของกูวะเนี่ย เอาเรา เรา เราถือระเบิด เราฝากเขาไปแล้วฮะ เราได้เป็นคนถือระเบิดเมื่อกี้เราก็ฝากเขาไปแล้วครับคุณผู้ชม
<laughs> Yeah, boy.
ตอนนี้คนถือระเบิดมีคนเดียว เอ้า เรา เรา เอ้า เอามาฝากตอนไหน อ่า เออ โอ้ เราเป็นคนที่สิบที่อยู่รอดฮะ
Nope.
โอ้ เมื่อกี้ กี้ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็วิ่งมาเลย เสียงเกมมันดังไปไหม ถ้าดังไปก็ขออภัยด้วยนะ แต่ผมว่าผมไม่ได้เปิดดังนะคนดู ตอนนี้ก็เหลือแปดคนฮะ เขากำลังวิ่งหนีกันนะครับผม เดี๋ยวเราตัดไปเกมถัดไปเลยดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเกมที่สองกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
Nope.
คือตามเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ตั้งตัวเลย คืออยู่ดีๆแบบระเบิดก็เข้ามาถาโถมผมเฉยเลย เอาละใครจะได้เป็นคนถือระเบิดตานี้ ใครโอ้ ระเบิดระเบิดสองคน เราวิ่งหนีมาทางนี้ฮะ อ่าเราเรายืนมองฮะเรายืนมอง เราต้องคอยสังเกตลูกศรแดงๆดีๆนะครับคนดู เผื่อ มันเข้ามาใกล้เราเราก็วิ่งหนีทัน เอ่อตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นสิบหกคนแล้วนะครับ ใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายฮะอ๋อ ในเกมมีอันนี้อะไรอะเสื้อคลุมล่องหนโอ้เราสามารถล่องหนได้ด้วย วิ่งฮะเอา เราล่องหนนะตอนนี้เราล่องหนเขาเขามองไม่เห็นเรา อ่า ตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นสามคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Yeah, boy.
เอาแล้วฝากหน่อยเพื่อนฝากหน่อยเพื่อน อืม ตอนนี้ก็ได้เหลือผู้เล่นแปดคนแล้วนะฮะคุณผู้ชม ใครจะเป็นคนเหลือรอดคนสุดท้ายฮะ เอาผมได้เป็นคนถือระเบิดฝากหน่อยเพื่อน ถือระเบิดมีคนเดียวนะฮะ เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย เอา โอ้เราไปฝากเขาแล้วเขาฝากเรากลับมาอย่างเร็วเลย ตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นเจ็ดคนนะเราเป็นคนเราเป็นผู้เล่นคนที่แปดนะที่โดนคัดตัวออก
Nope.
ผมว่ามันมันมันสนุกอยู่นะ มันสนุกอยู่มันสนุกอยู่ เดี๋ยวเราตัดไปเกมที่สามกันเลย เอาละครับคนดูตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปเล่นตาที่สามกันแล้วนะฮะ เราเข้ามาในแมปกันแล้วนะฮะ หาที่แอบฮะ ใครจะได้เป็นคนถือระเบิดฮะนะคนถือระเบิดมาแล้วครับ สามคน อุ้ยเมื่อกี้ระเบิดวิ่งผ่านหน้าผมแต่ระเบิดไม่ติด อืมตอนนี้ผู้เล่นก็เหลือยี่สิบคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจะได้เป็นคนถือระเบิดคนต่อไปผมผมได้ไปผมได้ผมได้ เอาฮะผัดกันไปผัดกันมาฮะ อืมโดนคัดออกไปอีกสามคนนะตอนนี้ผู้เล่นก็ได้เหลือสิบเจ็ดคน ใครจะได้เป็นคนถือระเบิดฮะ เราเรามาแอบเรามาแอบตรงนี้ฮะเรามาแอบตรงนี้เรามาแอบตรงนี้ เขามองไม่เห็นเราตอนนี้กำลังอลหม่านนะวิ่งกันมั่วไปหมดเลย เฮ้ย อืม เมื่อกี้ที่เกิดระเบิดฮะ เอาละครับ ตอนนี้พื้นที่ก็แคบลงเรื่อยๆนะฮะ เอาทำไมเราได้เป็นคนถือระเบิดฝากหน่อยเพื่อน เอาละตอนนี้ผู้เล่นก็ได้เหลือ สิบสอง คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ระเบิดมาแล้วฮะ ระเบิดตอนนี้มีสองคนครับ เดี๋ยวพอคุมล่องหนเนี่ย เดี๋ยวเรา เรา เราเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ท้ายเกมครับคนดู
โอเค
เหลือสิบคนเป็นที่เรียบร้อยฮะ เหลือเก้า ฝากหน่อยเพื่อน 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 เอ้า เอาฝากหน่อยเพื่อน เฮ้ย เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นแปดคนนะฮะ เอามีคนถือระเบิด ระเบิด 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 วิ่งตามตัวเราวะ เอา ฝากหน่อยเพื่อน เอาฝาก ฝากอีกเหรอ ฝากหน่อยเพื่อน ตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นเจ็ดคนแล้วนะฮะ เราจะที่หนึ่งได้ไหมฮะ เอาเราได้เป็นคนถือระเบิดฮะ ฝากหน่อยเพื่อน มือผมชอบไปโดนนะ อ่า เหลือผู้เล่นหกคนฮะ สปีด เราเก็บ เราอยากได้เสื้อคลุมล่องหนนะ กดรองเท้าเลย ฝากหน่อยเพื่อน อืม ตอนนี้ผู้เล่นก็ได้เหลือสี่คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เราจะสามารถเป็นที่หนึ่งได้ไหม เสื้อคลุมล่องหน ดี ระเบิดวิ่งตามเรามาแล้ว ฝากหน่อยเพื่อน ฝากหน่อยเพื่อน นะ สอง หนึ่ง อืม เหลือสามคนแล้วฮะ คนดู โอ้ เหลือสามคนมีเริ่มเดธแมทด้วย ใครจะได้เป็นคนถือระเบิดฮะ แล้วมีคนถือระเบิด เอาฝากหน่อยเพื่อน ระเบิดเริ่มนับเวลาแล้วฮะ อืม อุ้ย สองคนสุดท้ายฮะ มือไปโดนอีกแล้วฝากหน่อยเพื่อน ระเบิดเริ่มนับเวลาแล้วฮะ หายตัว หายตัวไปแล้ว อืม ในที่สุดเราก็ได้ที่หนึ่งนะคนดู อ่า ช่าง น่าภูมิใจแล้วจริงๆ เล่นสามตาเราได้มาที่หนึ่งหนึ่งตา แล้วก็ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไปละจู้